ค่ะวันนี้วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราพา ทุกคนทุกท่านมาอัปเดตรถโดยสารเข้าออกในบขส.สุรินทร์ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกา ยี่สิบแปดนาทีถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สิบห้านาทีโดยประมาณนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรา อยู่ฝั่งด้านทิศเหนือนะคะทุกคน อันนี้ก็รถ ร้อยเอ็ดเมืองสวงสุรินทร์นะคะจอดรออยู่นะคะ ฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นจุดพักรถโดยสารนะคะ รถตู้แล้วก็รถสองแถวนะคะ นี่ก็จะเป็นรถสุรินทร์จอมพระกโพนะคะ ยังไม่ออกนะคะ รออยู่ เดี๋ยวเราจะอัปเดตรถฝั่งนี้ก่อนนะคะทุกคนนะคะ แล้วก็จะเป็นรถตู้นะคะสุรินทร์ศรีสะเกษนะคะเพิ่งเข้ามานะคะทุกคน ด้านนี้จะเป็นฝั่งขาเข้านะคะ นี่ก็จะเป็นรถ ขอนแก่นสุรินทร์นะคะ ปหนึ่งขอนแก่น สุรินทร์นะคะ รอบเข้า สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ฝั่งขาจอดฝั่งนี้จะเป็นรถสองแถวรถตู้แล้วก็ ฝั่งที่เข้ามาระยะไกลนะคะ ขอนแก่นมีเที่ยวสุดท้าย สิบห้านาฬิกานะคะไม่ได้มาอัปเดตในบขส.รถเข้าออก นานแล้วนะคะทุกคนก็ วันนี้ก็ถือโอกาสมา อัปเดตการเดินรถให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดพักผู้โดยสาร รถร้อยเอ็ด และก็นครราชสีมา ออกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ เศษๆนะคะ มันก็จะเป็นรถนครชัยแอร์นะคะ ขาเข้านะทุกคน ชินเกียรติ ภูเก็ตโคราชอุบลนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ รถสวยนะคะรถ วี ไอ พี นะคะ วิ่งทุกวันนะคะ คันนี้ก็เป็นรถตู้สุรินทร์รัตนบุรีนะคะ อันนี้รถขาเข้านะทุกคน ตู้สุรินทร์ศรีสะเกษนะ ออกเส้นสองสองเอ้ยรถสุรินทร์ช่องจอมค่ะขอโทษด้วยนะคะจี ขอนแก่นไปแล้วนะคะ มาส่งผู้โดยสารออกไปแล้วนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วรถเก้าเก้าเก้านะคะ ซื้อตั๋วไปกลับลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะค่าโดยสารสามร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะคะออกช่วง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ฝั่งผู้โดยสารฝั่งที่ใต้นะทุกคน ก็จุดรอตรงจุดนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นจุดรถ ชินเกียรติ ภูเก็ตโคราชอุบลนะคะฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอรถเก็บรถออกฝั่งนี้ด้วยนะคะทุกคนเนาะ เช็คตั๋วเดินทางกันได้ทางออนไลน์ได้เลยนะคะ เข้าออกในบขส.สุรินทร์นะคะ นครชัยแอร์เพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นะคะ รถนครชัยแอร์ เข้ามาก็เตรียมจะออกแล้วเดี๋ยวเราไปรอเก็บรถออกฝั่งนู้นนะทุกคน นครชัยแอร์ระยองพัทยาอุบลนะคะกำลังออกจากบขสนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งด้านขาออกนะทุกคน นะคะ ก็เป็นจุดฝั่งขาออกนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถบัส ร้อยเอ็ดเมืองสวงสุรินทร์โคราชนะคะแล้วก็ ชินเกียรติ ภูเก็ตโคราชอุบลนะ รถชินเกียรติเที่ยวยาวนะ จอดรอรับผู้โดยสารเข้ามาส่งผู้โดยสาร นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีและสไตล์ก็มาอัปเดตรถเข้าออกในบขส.สุรินทร์นะคะถ้า ผู้โดยสารข้องใจโดยสารยังไงก็เช็คตั๋วเดินทางได้ทางออนไลน์นะคะทุกคน ก็ตรวจสอบการเดินทางได้ นะคะ วันนี้ ชัยภูมิในจังหวัดสุรินทร์ก็ฟ้าสลัวนะ ฟ้าหลัวตอนกลางวันนะคะไม่แน่ใจว่าจะตกหรือเปล่าช่วงเย็นนะแต่ว่าก็มีแสงแดดนะทุกคนวันนี้ เพราะว่าฝนตกแล้วปล่อยๆเมื่อเช้านิดหนึ่งนะ ตกมาหลายวันแล้วนะคะเปิดให้บ้างเถอะนะ จะได้ทำอะไรได้สะดวกบ้างนะ ออกไปแล้วนะคะ ชินเกียรติภูเก็ตโคราชอุบลไปแล้วนะ ไปแล้วนะ กระโพสุรินทร์จอมพระกระโพออกไปแล้วนะทุกคน ออกฝั่งนี้นะคะ นี่เป็นฝั่งจุดผู้โดยสารด้านทิศใต้นะคะเราจะรอ เก็บขบวนรถออกนะคะก่อนค่อยจบคลิปนะคะทุกคนเนาะ นะคะ อันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesก็มาอัปเดตรถโดยสารเข้าออก สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะคะนะคะอัปเดตรถเข้าออกในบขส.สุรินทร์ในวันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะก็ มาอัปเดตการเดินรถให้รับชมในวันนี้นะคะ นี่แหละ
ว่าหยังกับไปได้ยังวะ
รถนครราชสีมากำลังจะออกนะคะก็ออกมาฝั่งนี้นะคะแต่ไปอ้อมฝั่งโน้นนะทุกคน
นอนเบิ่งเกี่ยวแต่ก็มีเพลงนำเนาะ
นครราชสีมาสุรินทร์นะคะกำลังออกจากบขสสุรินทร์นะคะ ช่วง สิบเจ็ดนาฬิกานะทุกคน แอดมินจะอัปเดต ถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะก็จะ ไปต่อที่อื่นนะคะทุกคนเพราะว่าจะเอาโทรศัพท์ไปซ่อมอยู่นะคะ ก็จะไม่รอรถร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดจะออกประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ นี่ก็จะเป็นรถโคราช ไปแล้วนะ จากบขสสุรินทร์นะคะ ไปนะ สิบเจ็ดนาฬิกา ร้อยเอ็ดจะออกประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบถึงสิบห้านาทีนะคะถ้าเหลือเวลานะปกติก็จะออกห้าโมงนั่นแหละ แต่ก็รอผู้โดยสารอยู่ ไปเลยนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็มาอัปเดตรถเข้าออกในบขส สุรินทร์ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ ถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีโดยประมาณนะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะได้รับสาระน่ารู้และความบันเทิงจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStyles ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ